ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วโลกทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานฉลองครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนะปุญโญ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ที่ได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์และร่วมสั่งสมสามบิ๊กบุญใหญ่ พิธีเจริญพุทธมนต์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธาน พิธีวางแผ่นจารึกชื่อเพื่อไว้ในแผ่นชานใต้ฐานองค์พระประธาน พิธีถวายมหาสังฆทานแด่ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัด และประธานศูนย์สาขาทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อยแปด ศูนย์สาขา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สอง แปด เก้า ห้า สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 แปด หนึ่ง เก้า แล้วมาเจอกันในวันงานนะครับ